Variety Art ร่วมกับ HybridartCollectors ภูมิใจเสนอรายการ VarietyYo Art Show
ไทยแลนด์เบียนนาเล่เชียงราย งานศิลปะร่วมสมัยระดับโลกในประเทศไทย ด้วยผลงานร่วมแสดงของศิลปินไทย และศิลปินระดับโลกจาก ยี่สิบเอ็ด ประเทศ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เปิดโลกการตื่นรู้แห่งศิลปะอย่างไร้พรมแดน ไทยแลนด์เบียนนาเล่เชียงราย
วันนี้นะคะโยจะพาทุกคนมาพบกับอาจารย์ธงชัยศรีสุขประเสริฐ ถึงจังหวัดเชียงใหม่ ณ หอศิลป์เทาค่ะ เพื่อมาพบกับเรื่องราวสุด exclusive และพาชมผลงานสะสมของอาจารย์นะคะ แต่จะเป็นอย่างไรนะคะ ต้องติดตามโยไปภายในรายการค่ะ
โอ้อาจารย์จะพาไปชม
ไปพาไปชมศิลปะ เคยชมกันแล้วนี่ใช่ไหมแต่แต่ห้องปั้นไม่เคยไม่เคยไม่ไม่เคยมาชมนะ
อ่า ไม่เคยไม่เคยไม่เคยดูไม่เคยดูค่ะ
ก็ก็อ่าเราก็เอามาดูดูกันก็ช่วงนี้ก็ทำอะไรอยู่เนี่ยมันก็มีกำลังกำลังทำไองานที่เกี่ยวกับอย่างเยอะเนี่ยสิบสองนักษัตรเวอร์ชันที่สอง
ค่ะ อืม
อ่าสิบสองนักษัตรเวอร์ชันที่สองเนี่ยเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็จะหมุนให้ดูนะ
ค่ะ
มันก็จะมีอ่ามีประมาณอย่างนี้ก็มีอ่าชวดหนูชวดหนูนะชวดหนูเออฉลูวัว
ค่ะ ค่ะ อ่าเชิดหนู ฉลูวัว
อ่าขานเสือ
ขาเสือ
มันจะมีหัวอยู่เถาะกระต่ายนี่
ค่ะแล้วก็กระต่าย
มะโรงงูใหญ่มะเสงงูเล็ก
อืม
มะเมียม้า
ค่ะ
แล้วก็มีข้างนี้มะแม่มะแม่แพะ
ค่ะ
วอกลิงละกาไก่จอหมานี่จอหมาหมานี่หมาหมาผมเลยนะหมานี่คือหมาพิษบูจอหมาเออกุลกุลไม่มีนะฮะเป็นทางเหนือเนี่ยกุลไม่มีไม่มีหมูนะฮะเรามีช้างเป็นกุญชร
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ
กุญชรอันนี้ หลักธรรมเกี่ยวกับสิบสองนักษัตรก็คือเอามาจากคำบทกลอนบทหนึ่งที่มันเป็นบทกลอนกฤษณาสอนน้องสมัยอยุธยาปลายอยุธยานะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็พูดถึงคำคำหนึ่งที่บอกว่าพฤกษกพระกาสรอีกกุญชรอันปลดปลงโททนเสน่ห์ของสำคัญหมายในกายมีนรชาติวางวายเมื่อลายสิ้นทั้งอินทรีย์สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกาอันนี้เราได้ยินกันแล้วก็ฟังฟังเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาอ๋อเป็นอย่างนี้แต่เราไม่เคยเรียนรู้ความหมายเลยว่าเขากำลังให้ แง่คิดเรื่องอะไรอยู่เพราะว่า
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยผมมองว่าอย่างอย่างปีเกิดเนี่ยทำไมเรามีชวดหนูฉลูวัวเพราะว่าอะไรเราก็เราก็ฝากฝากความเป็นเดรัจฉานของเราเนี่ยไว้ในปีเกิดด้วยเพราะว่าในในร่างกายนอกจากเราเราจะมีสติสัมปชัญญะที่เป็นมนุษย์แล้วเนี่ย
ค่ะ
ผมว่าในด้านมืดเราก็มีใช่ไหมทีนี้เราไปฝากไว้ไหนเราบอกว่าเราเป็นเราเป็นสัตว์นะเป็นเดรัจฉานนั้นมันก็ไม่ได้เอาเอาไปฝากไว้ตัวที่เป็นเรียกปีเกิดนะนะมันก็เป็น เป็นเป็นคติทำให้เราได้มีวิธีคิดในการผ่อนคลาย แล้วก็ในการรู้จักตัวตนของตัวเองบ้างอย่างเงี้ยมันก็เป็นการ วิธีคิดที่มันเป็น ประเพณีของทางทางทางล้านนานะครับ
ค่ะ
ก็จริงๆแล้วภูมิภาคเอเชียก็จะนับถือคล้ายๆกัน
ค่ะ
หน่อยหนึ่งนะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วก็ช่วงนี้กำลังทำงานที่นี่อยู่แต่แล้วก็มันมีอยู่ถ้าเกิดเห็นใน Facebook เนี่ยผมกำลังปั้นปั้นหมาไอ้ตัวนี้อยู่อ่ะ
ค่ะ อ่าอ่าใช่ใช่
มันมันตายไปแล้วไอ้ไอ้คุณฮังเลนะ
อ่าคุณทางเล
คุณไฮ the third นะ the third แล้วนะตัวแรกเนี่ยตัวแรกเนี่ยเป็นไอ้เป็นเป็นร็อตไวเลอร์นะตัวที่สองนี่เป็นไซบีเรียนฮัสกี้ตัวที่สามนี่เป็นเป็นพิทบู
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็พิทบูเนี่ยอายุสั้นที่สุดอ่ะสี่ปีเขาตายแล้วเขาเกิด
คราวที่แล้วก็มายังเจอเขาอยู่เลย
เขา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 เกิดมาภพชาติฉลาดมากผมก็เลยต้องปั้นเขาแต่นี้
อืม
กำลังทำคือเอาไปทำแม่พิมพ์เอาไปลงหล่อไม่ทันได้เห็นแต่ถ้าเกิดใครอยากดูก็ไปถามที่
ค่ะ
Facebook
Facebook ตามดูนะคะ
เดี๋ยวเราไปที่นู่น
และและตรงนี้นี่ต้องถามกันก่อนว่าตรงนี้ก็คือคือที่สำหรับสร้างสรรค์งานของอาจารย์เลย
ฮะ เป็นจริงๆแล้วพื้นที่พื้นที่ความลับอ่ะจริงไม่อยากให้ใครได้มาดูนะแต่จริงๆแล้วก็มันก็เป็นพื้นที่ส่วนตัวเราอะที่เราอยากจะทำงานต่างๆแล้วก็มาทำที่นี่
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ก็ ก็อนุญาตให้ให้มาให้โยมมาดูแต่ก็เริ่มเริ่มเปิดเผยบ้างแล้วนะเริ่มเปิดเผยบ้างแล้ว
ให้โยมา นี่ขอโทษนะ นี่นี่นะคะจะบอกว่านี่แหละนะคะอย่างบนนั้นเนี่ยอ่าถ้าเราเห็นบอกว่าตอนนี้คือสถาสถาปัตยกรรมในรูปแบบของอาจารย์เจงอาจารย์ตั้งชื่อไหมคะ
ก็ไอ้อันนี้มันมามันมาจากตัวกินฝันนะ
ว่าชื่ออะไร อืม
ตัวกินฝันสังเกตนะฮะมาตัวตัวตัวแรกนู้นน่ะตัวตัวที่มีขากอดอยู่กับงวงอะนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
มันเป็นตัวกินฝันนะฮะเพราะตัวมันเป็นสิงโตแล้วหัวเป็นหัวเดียวเพราะตัวที่ที่สองถัดมาเนี่ยเอาความเชื่อเรื่องของสิบสองนักษัตริย์มาทำ
ค่ะ
ก็มีอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่ามีมีมีสิบสองตัวอยู่ในนั้นอ่ะ
ค่ะ
มีชวดหนูฉลูวัวขันเสือทอกระต่ายก็ประมาณอย่างนี้ ก็อันนี้เป็นต้นแบบพอเราปั้นดินเสร็จเนี่ยเรากลัวมันจะพังเราก็เอามาหล่อเป็นเรซินเก็บไว้ก่อน
ค่ะ
อ่าเสร็จแล้วเราก็เอาไปหล่อต่างๆทีนี้ไอ้ตัวพวกนี้ผมเอามาใช้ประโยชน์คือเอามาเป็นหัวเสาบ้างเอามาประดับสถาปัตยกรรมบ้างอย่างเงี้ยเพราะว่าเอ่อ
ค่ะ ค่ะ
ทุกคนก็จะนิยมพวกหลุยนะ
อ่าอ่าใช่ค่ะ
พวกพวกเอ่อพวกไอ้ไอ้โรมันอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ
เราก็ สร้างของเราดีกว่าที่มันเป็นลักษณะไทย
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูไปดูหอศิลป์แกว่งหน่อย
ค่ะไป อ่ะตรงนี้ค่ะเริ่มจากตรงนี้
ก็เริ่มจากนี้ตรงนี้ก็ส่วนแรกก็จะเป็นเป็นงานสเก็ตนะสเก็ตที่ผมเอามาแขวนแขวนโชว์ไว้ว่าเออเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราทำงานเราต้องมีความคิด มีความคิดขึ้นมาก่อนความบันดาลใจแล้วก็ความอยากที่จะทำว่ามีรูปลักษณ์แบบไหนเราก็สเก็ตเอาไว้มันจะได้ ทบทวนบางครั้งเนี่ยเราเรานึกขึ้นมาได้เนี่ยแล้วเราลืมไปเวลาเราไปเช็คที่สเก็ตเราเฮ้ยเราเคยคิดเรื่องนี้เรื่องนี้เพราะว่าเราเราอยู่กับจินตนาการเนี่ยเรามุ่งไปข้างหน้าเดียว สมองในทางความทรงจำเนี่ยเราเราแย่มาก
ค่ะ
วิธีที่ง่ายคือว่าเราบันทึกไว้แล้วแล้วก็เรามาทบทวนจากสเก็ตเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเราคิดอะไรไปบ้างแล้วก็เอามาทำสเก็ตพวกนี้กลายเป็นกลายเป็นงานที่มีค่าของผม
อ๋อ ใช่ค่ะ
มีคนอยากได้เยอะมากแล้วทีนี้เนี่ย สิ่งที่เห็นอยู่เนี่ยคือของเหลือเดน <laughs> ของเหลือเดนคือว่ามันมันมันไอของดีๆเนี่ย มีคนเข้ามาขอซื้อเลือกกันไปหมดแล้วไอตอนนั้นเราก็เผลอไง
ค่ะ ค่ะ
เราเผลอเพราะว่าเงินทองไม่สำคัญถ้ามันไม่มากพอ
ค่ะ ไม่รักขอ
ถ้าแต่มันก็มีคนมีคนอยากได้แล้วก็มาเสนอว่าอยากจะเอาสตังค์ให้เราใช้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราก็ลุ่มหลงไปกับสตังค์
ค่ะ
ตอนนี้เราเราเราคิดถึงงานเราอยากจะได้คืนเนี่ยเราเอาสตังค์ที่ได้มาเนี่ยมาซื้อคืนเนี่ยไม่ได้แล้ว
เขาก็ไม่ให้เหมือนกัน
มูลค่ามันเพิ่ม
อ๋อ
มันมูลค่ามันเพิ่มไปโอ้หลายสิบหลายร้อยเท่าตัวเนี่ย
ค่ะ
เราซื้อกลับเราก็ตายสิ
ค่ะ
เออแล้วก็ ทำใจ
อ่ะอันนี้ก็เป็นอีก
ให้ให้เอาเอาของเหลือเดนมาแสดงที่นี่
อันนี้ก็คือต้องบอกว่าบรรดาพวกเราศิลปินรุ่นน้องทั้งหลายด้วยว่าถ้ามีสเก็ตเก็บไว้ให้ดี
<laughs> นะ ใช่ใช่ใช่มันมันเป็น
อ่า
สิ่งที่มีค่าสำหรับตัวเราเอง
ค่ะ
เอออย่าไปขายกินหมด
ค่ะ
เงินทองไม่สำคัญถ้ามันไม่มากพอ
ถ้ามันไม่มันไม่มากพอแต่นี่ยังชอบชอบงานตรงนี้
เนาะ ครับ ก็
อ่านั่นน่ะ
ก็ไอไอ
เป็นอาจารย์จำได้ไหมคะ
มันก็มันก็ มันก็เขาเรียกอะไรมันเป็นสภาวะจิตในห้วงห้วงหนึ่งที่เราทำงานขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
ช่วงนั้นจะมีความทุกข์เยอะผมใช้ ชื่อว่าสภาวะจิตในห้วงทุกข์อะนะ
ค่ะ
มันก็จะทำงานพวกนี้ออกมา ที่มันทุกข์เนี่ยเราไม่ทุกข์กายเราทุกข์ใจ
ค่ะ
เราทุกข์ใจเพราะว่าเราอยากจะแสดงออกทางศิลปะเนี่ยเราก็ไม่รู้จะทำอีท่าไหนดีแล้วก็หาทางแสดงออกของเราไปเรื่อย มันก็ดีมั่งไม่ดีมั่งผมว่าก็สนุกดีมันก็เป็นการบันทึกความคิดตั้งแต่ในสมัยเด็กๆก็อันนี้พวกนี้ก็รู้สึกว่าบางคนเขาก็เคยเห็นกันหมดแล้วนะ
อ่าน้องบอมลองดูอันนี้ละ
แล้วก็ไปเรื่อยๆนี่เราให้น้องบอมเขาดู
นี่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 จะนี่จะนี่จะแต่งงานแล้วนะ จะแต่งงานแล้วคนนี้ก็จะแต่งงานแล้ว
อ่า ลูกสาวผมนะ
เออ
ลูกสาวผมถือว่าเป็นลูกสาวเพราะว่าเป็นเป็นคนเขียนนางช่วงแรกๆเมื่อก่อนเมื่อเมื่อไม่ค่อยมีคนเขียนเท่าไหร่
ค่ะ ใช่ใช่
พอหลังจากเขียนแล้วทีนี้โอ้มีคนเขาชอบกันเยอะ
ค่ะ
ก็ ก็มามาดูงานเก่าๆทีนี้บอมไปนู่นกำลังกำลัง
นี่ก็จะเป็น ของ บอมมองมาดูเนี่ย
กำลังหลงไหลกับสเก็ตเขาบอกว่าเงินทองไม่สำคัญถ้ามันไม่มากพอ
อันเนี้ยให้อาจารย์พาผมดู
ก็ ก็ที่นี่เนี่ยก็จะเก็บงานไอ้ชั้นชั้นนี้ก็เอางานมาสุมไว้ก่อน งานในนี้ก็ยังไม่ได้จัดให้เป็นที่เรียบร้อยทั้งหมดนะนะแต่ว่าเอาไว้รับแขกได้บ้างเพราะว่า มันก็ทุกคนก็อยากจะ เห็นการเปิดตัวของหอศิลป์เทาทีนี้หอศิลป์เทาเนี่ย ไม่ได้ทำมาเพื่อที่จะ เอ่อ เอาไว้เป็นที่อวดศิลปะอะไรทำนองนี้สักเท่าไหร่อันที่จริงแล้วเนี่ยผมใส่ชื่อว่า ชื่อของอาคารนะ
ค่ะ
Ars Longa Vita Brevis นะคือศิลปะยืนยาวชีวิตสั้นดังนั้นอาคารหอศิลป์ที่ทำมาเนี่ย สร้างมาเพื่อที่จะให้มันอุ้มเอางานของเราเนี่ย ไปสู่อนาคตข้างหน้า เรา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 เก็บงานไว้ถ้าเกิดเราไปเก็บไว้เอาไปกองไว้บางทีไม่ได้ดูแลดีๆเนี่ยบางทีปลวกขึ้น เสียไปหรือว่าใครหยิบเอาไปขายอย่างเงี้ยมันก็ ไม่ได้ไม่ได้ไปสู่อนาคตทีนี้ถ้าเกิดเราเอามาแขวนไว้เนี่ยแล้วก็ให้คนได้ดูเนี่ยคนดูก็จะช่วยเรา เป็นเป็นการเฝ้าอะนะเออเฮ้ยรูปนี้มันหายไปไหนแล้วเนี่ยถ้าเกิดอีกหน่อยเราไม่อยู่นะ
ค่ะ
ก็ สำหรับหอศิลป์เนี่ยจะเป็นที่สำหรับ โอบอุ้มเอาผลงานเราอะ ไปสู่อนาคตข้างหน้า
ในหลังๆเริ่มจะมีน้องๆนักศึกษา มาดูงานกันเยอะ
ครับ ครับ ก็น้องๆเขาก็อยากจะมาดูว่าทำงานยังไงเพื่อที่จะให้มันเป็น งานที่ดีเขาก็มาหาแรงบันดาลใจจากจากผลงานที่ทำขึ้นมา ก็เวลามาปุ๊บผมก็จะ มีเขาเรียกกุศโลบายในการอธิบายให้เขาสนุกนะ
ค่ะ
อย่างเช่นอย่างเช่นเช่นรูปพวกนี้ผมก็จะ มีกุศโลบายว่าอยากสำเร็จไหมถ้าอยากสำเร็จเนี่ยต้องท่องคาถาก่อนนะ
ค่ะ
เตชะสุเนมะภูจนะวิเวพวกเราพวกเขาก็ท่องกัน ท่องแล้วท่องแล้วจะสำเร็จจริงหรือเปล่าอย่างเงี้ยผมก็บอกว่าสำเร็จ สำเร็จเล็กๆนะ <laughs> เพราะว่าไอ้เตชะสุเนมะภูจนะวิเวเนี่ยเป็นชื่อของพระเจ้าสิบชาติ
พระเจ้าสุชาติ
ท่านตายแล้วเกิดตายแล้วเกิดเนี่ยตั้งสิบชาติ
ค่ะ
เพื่อจะสะสมบารมีดีๆเนี่ยแล้วก็สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าของเราโอ้ท่านใช้เวลามากของเรา แค่อึดใจท่องคาถาบทเดียวจะเอาสำเร็จเนี่ยมันเป็นไปเป็นไปไม่ได้
ค่ะ
เป็นไปได้เหมือนกันแต่ก็เล็กๆนะฮะสำเร็จเล็กๆแต่ก็อยากจะให้เรียนรู้ไว้ว่าการความสำเร็จเนี่ยมันต้องต่อสู้เพื่อจะได้มาเป็นภพเป็นชาติ
ค่ะ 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 ค่ะ
ครับประมาณนี้
อันนี้ก็จะเป็นงานของอาจารย์
ครับ
ที่ รับตาใช่ไหม
ใช่ใช่
ค่ะ
อาจจะมีคนชอบมากถ้าทีนี้มันจะไม่เหมือนใครเลยนะ ยังไม่มีใครในประเทศไทยก็ทำเรื่องนี้กัน ที่เป็นงานประติมากรรม ทศชาตินะครับ เคยเห็นแต่จิตรกรรม
นี่ก็คือพระเวสสันดร
ครับพระเวสสันดร ในคิดว่าจะเอางานชุดนี้ไปแสดงร่วมกับจิตรกรไทยเกี่ยวกับ
อ่าอ่าล่าสุด
แต่ทีเนี้ยไอ้ชื่อมันไม่ใช่ไงถ้าเกิดประติมากรไทยเนี่ยผมก็แสดงไปแล้วพอพอชื่อจิตรกรไทยเอ๊ะมันแปลกๆแล้วอีอีอย่างหนึ่งชิ้นนี้มันก็ทำเออได้แสดงมาหลายครั้งแล้ว
ค่ะ
แต่แต่ดูก่อนนะถ้าเกิดเขาเขาคิดว่าแสดงได้เนี่ยก็โอเค
เพราะมันมันตรงกับพระเวสสันดร
ใช่ทีนี้เราเรื่องเรื่องเรื่องเกี่ยวกับ พระมหาชาติชาดกเนี่ยก็คือพระชาติสุดท้ายที่เป็นเรื่องใหญ่เนี่ยก็คือ ทานบารมี ทีเนี้ย ก็คิดว่าอยากจะเอามาแสดงแต่ก็ขอคิดก่อน ไปขึ้นไปข้างบน
อ่าน้องบอม
เดี๋ยวขึ้นมา ใครจะขึ้นก่อน
บอมค่ะ
บอมขึ้นก่อนขึ้นอันเนี้ยที่ไม่มีราวบันไดเพราะว่าเราต้องการให้ขึ้นอย่างมีสมาธิ แล้วก็สติ
ตอนขึ้นไม่มีปัญหา
ก็เหมือนก็เหมือนเราเราเราเดินทาง เพื่อแสวงหา อนาคต แสวงหาความสำเร็จของเราอะ ข้างทางมันจะมีหุบเหวอยู่เยอะต้องระวัง บางทีแล้วเกิดเรา พลาดท่าเราอาจจะ ไม่ถึงดวงดาวก็ได้
แต่ในที่ขณะทุกคนดูเหมือนจะถึงดวงดาวแล้ว ก็ดูท่าเดินของโยทะกาสิคะว่าจะถึงดวงดาวหรือเปล่า ซึ่งกว่าจะถึงได้เนี่ย ก็ทุลักทุเลอย่างที่ทุกคนเห็นแหละค่ะ เอาสู้เขา สู้เขา และก็ต้องสู้เขาค่ะ เย้
เดี๋ยวก่อนนะคะ
ใจเย็นใจเย็น มันจะถึงอยู่แล้วอ๋อมันเกี่ยวกับพระถุงด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่ โอ้ย
นี่ไงสำเร็จแล้ว ของคนเชียงใหม่นะ
ค่ะ
คุณ ยังไม่ถึงเชียงใหม่คุณต้องเดินขึ้นบันไดนาคของวัดพระธาตุดอยสุเทพ
ไปไป ดอยสุเทพ
<laughs> นะใช่ไหมอันนั้นอาจจะอันนั้นอ่ะคือจะสำเร็จจริงๆอันนี้เด็กๆเด็กๆเออซ้อมก่อนซ้อมก่อนงั้นพรุ่งนี้ไปเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ อันนี้ก็คือ ซ้อมก่อน ซ้อมก่อนอ่ะอัน
ก็อันนี้เป็นงานที่ที่ที่ก็เอาไปแสดงเอ่อ
ค่ะ
นิทรรศการเชิดชูเกียรติแล้วก็ ของของคณะกิจกรรมนะ
ค่ะ
ในใน มันก็ไม่ใช่วาระหกสิบปีหรอกก็เชิดชูเกียรติในฐานะที่เป็นศิลปินที่สร้างชื่อเสียงให้กับ องค์กรให้กับมหาวิทยาลัยให้กับ
ค่ะ ค่ะ
สถาบันการศึกษา ก็เอาไปแสดงมาแล้วทีนี้มันกลับมาก็ยังอยู่ครบนะฮะเพราะว่า
ค่ะ
ข้างบนเนี่ย เราไม่ขาย
อ่านั่นเลยสิโยสงสัยว่าอยู่ครบได้ยังไงเนี่ย
เราไม่ขาย เราไม่ขาย เงินทองไม่สำคัญ
อ๋อ ถ้ามัน
ถ้ามันไม่มากพอฉะนั้นเราต้องเก็บเอาไว้เพราะว่าที่เราทำหอศิลป์เนี่ย
ไม่มากพอ ค่ะ
มันจะ ไม่มีค่าอะไรเลยถ้าเกิดมันไม่มีผลงาน มันก็เหมือนมันเหมือนเหมือนกับร่างกายที่ไม่มีวิญญาณอ่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมมันมีแต่แต่ตัวอาคารแล้วมันไม่มีผลงานมันก็อะไรอยู่ ฉะนั้นงานบางชิ้นมีคนเข้ามาเสนอซื้อเนี่ยเราต้องกล้ำกลืนเอาไว้
ไม่ยอมให้ใช่ไหมอาจารย์
<laughs> ไม่ยอมให้
โดยเฉพาะโดนัทนั่นเห็นมานานมากอาจารย์โดนัทอะค่ะ
ฮะ ฮะ
โดนัทอาจารย์เนี่ยค่ะ
ก็ ก็มีมีหลายชิ้น ก็ยังมีเอ่อมีมีสองสามชิ้นที่มีเจ้าของแล้วนะ
ค่ะ
เขาฝากเอาไว้ก็มี
อ๋อ
อ่า อย่างอย่างชิ้นเนี่ยมีคนไปประมูลมาจากเอ่อ
ค่ะ
ฮ่องกงนะครับ
อ่าอ่า
อ่าเอ่อ ซอเทอร์บี้เอ้ยคริสตี้ดิ เออเขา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 พอดีกลับมาแล้วมันมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเอ่อความเสียหายต่างๆเนี่ยผมก็เอามาซ่อม
ค่ะ
พอซ่อมเสร็จแล้วก็เขาบอกว่าฝากไว้ก่อนเพราะว่าบ้านเขายังไม่เสร็จ
ค่ะ
ก็เลยเอามาเก็บไว้ที่นี่ผิวเนี่ยพอเคลือบใหม่ผิวสวยเชียว
เงา
นะเงาวาววับเหมือนกับใส่กระจกแต่ไม่ได้ใส่
ค่ะ
มีคนถามเอ้า
อันนี้เป็นเทคนิคของอาจารย์เลยการเคลือบ
ใช่ที่มีถามมีมีคนมาถามผมว่า อาจารย์เอาอะไรเคลือบอ่ะทำไมมันเงาจังเออ
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ใช่อาจารย์อะไรเคลือบคะ
ผมก็บอกว่าเอามือเคลือบสิ <laughs> ใช่ไหมเอาอะไรเคลือบเอามือเคลือบ
อาจารย์พูดไม่ผิดค่ะค่ะเอามือเคลือบค่ะ
อืม ก็ประมาณนี้แหละ
เออเป็นไงบ้างลองดูละ
ก็ ก็จะจะจะเป็นงานส่วนตัวผมอะเมื่อก่อนเนี่ยไอตัวโลกียธรรมเนี่ยมันครั้งแรกออกมาเนี่ยมันมีแค่หกเจ็ดตัวเองนะ
ค่ะ
ตัวตัวเรียกตัวโลกียธรรมหรือว่าตัว ตัว เขาเรียกอะไรธรรมศิลป์
ค่ะ
ธรรมศิลป์คือเราเอาเอาข้อคิดทางธรรมะเนี่ยที่เรารับมาแล้วก็เรา รู้สึกสะเทือนใจแล้วก็รู้สึกว่าเกิดแรงบันดาลใจในการทำงานเอามาทำเช่นไอ้เนี่ยอาสวะกิเลสตัวกามาตัวหลงตัวกิเลสตัวราคะตัวตัณหาอย่างเงี้ยมันจะมีตัวอะไรต่างๆเนี่ยเราเอามาประดิษฐ์เป็นเป็นงาน
จริงๆงานของอาจารย์มันมีความเป็นแฟนตาซีด้วยนะ
อ่า
ได้ไหมคะถ้าหากว่าจะบอกว่ามีเป็นแฟนตาซีด้วย
จริงๆแล้วมันเป็นมันเป็น symbolic หรือว่า symbolism
ค่ะ
คือในลักษณะที่เป็นรูปสัญลักษณ์แทนแทนความรู้สึกของเรานะ ก็ มันจะแทนแทนยังไงก็จริงๆแล้วอารมณ์ความรู้สึกมันจับต้องไม่ได้แต่เราอยากให้มันจับต้องได้เอาออกมาเพื่อให้คนจับต้องได้เนี่ย
ค่ะ
มันก็มันต้องมีรูปลักษณ์ที่ไปทดแทนกันไอ้รูปลักษณ์ที่มาทดแทนเนี่ยแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน เช่นเนี้ยที่เราเห็นเนี้ยอันนี้เป็นของแบบผม
ค่ะ
ประมาณนั้น
ความชอบอันไหนมากที่สุด
อย่างรูปที่เก่าแก่ที่สุดน่าน่าจะ
เป็นภาพนี้
ข้างบนนี้นะน่าจะเป็นภาพนี้
อ่าค่ะภาพนี้ภาพที่นานที่สุดใช่ไหมคะ
ภาพ ภาพนี้คือทำมา มันนานมากนะฮะ ก็ ตั้งแต่ มีภาพรุ่นเนี้ยที่คู่กันหรือว่าที่อยู่ในยุคเดียวกันเนี่ย
ค่ะ
อยู่ที่คุณบุญชัยเบญจรงคกุลอยู่ที่โมค่านะฮะทำไว้ในปี
ค่ะ ค่ะ
สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด
ค่ะ
หลังจากที่กลับมาจากอังกฤษนะฮะ
ค่ะ
แต่รูปเนี้ยรูปนั้นเสร็จนะรูปนั้นเสร็จแล้วก็เอาไปแสดงแล้วก็คุณบุญชัยซื้อตอนตอนนั้นแต่รูปเนี้ยมันไม่เสร็จสักที
ค่ะ
เพราะว่าในขณะที่กลับมาแล้วเรียนเนี่ยอาจารย์ชลูดบอกว่า ขอให้หยุดทำแบบนี้ไว้ก่อน
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ามันเสียเวลาในการศึกษาร่ำเรียน
ค่ะ
ถ้าเกิด หลังจากที่เรียนแล้วเข้าใจศิลปะแล้วเนี่ยอยากจะกลับมาทำเมื่อไหร่ก็ค่อยทำเนี่ยผมก็ ว่างๆก็โหยหาการใช้ฝีมือในการวาดรูปเนี่ยก็มาทำพอทำไปเริ่มเฮ้ยเสียเวลามากเกินไปแล้วก็กระโดดไปทำอย่างอื่น
ค่ะ
แล้วก็กลับมากลับไปกลับมารูปนี้ตั้งแต่ปีสามหนึ่ง ยังไม่เสร็จเลยตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จ
อันนี้นี่คือยังไม่เสร็จใช่ไหม
แต่บางแต่บางคนบางคนก็บอกว่าเฮ้ยเสร็จแล้วนะ
อ่าใช่ใช่ค่ะ
อันนั้นก็คือเขาไงเขาคิดว่าเสร็จแล้วแต่ผมอ่ะผมผมคิดว่าเนี่ยผมยังไม่เสร็จมันก็เลยยังไม่ไม่ได้เซ็นชื่อเพราะมันนานมาแล้วแต่ถ้าเกิดสังเกตดูนะไอ้พวกเนี้ยจะใช้ฝีไม้ลายมือขั้น เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะที่ที่โยเคยจัด
ใช่ใช่ใช่
นิทรรศการ ระดับเทพอ่ะ
ใช่
เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยขั้นเทพอยู่อยู่ข้างบนไฮเทพนี้มันก็ต้อง
ไทยเทพค่ะ
เอาให้คนเวลาคนวาดรูปเนี่ย มามาดูแล้วก็อยากจะเขวี้ยงพู่กันทิ้งไปเลย เพราะว่ามันใช้ทั้งเวลา
อาจารย์อันนี้
และก็ใช้ทั้งทักษะด้วย
อยากจะให้ทุกคนได้บอก เอาพูดถึงให้อาจารย์อันนี้อาจารย์ใช้เทคนิค
เอามือมือเขียน
ค่ะ
<laughs> ก็เทคนิคก็คือก็เอาสีสีอะคริลิกนะแล้วก็ทองคำเปลวต่างๆเนี่ยแล้วก็เอาก็
ค่ะ
ผู้ผู้พู่กันหนวดหนู พู่กันหนวดหนูคือพู่กันเอที่มันมีเล็กๆเนี่ย
อืม เบอร์ศูนย์มา
เบอร์ศูนย์ศูนย์พิเศษครับ
ศูนย์พิเศษ
ศูนย์พิเศษแล้วก็ต้องจุ่มแล้วก็ระบายค่อยๆระบายไปเหมือนกับเอาปากกาเขียนนะฮะ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าอันนี้มันจะมีเหมือนแบบมีแสงและเงา
ก็ เพราะว่าไอการทำงานของของผมเนี่ยมันมีทั้งความเคลื่อนไหวที่รวดเร็วแล้วก็จบงานเร็วแล้วก็บางอันเนี่ยเราก็อยากแสดงในเรื่องความศรัทธาความศรัทธานี่คือมันมีการทุ่มเททั้งกำลังกายกำลังใจและอีกอย่างหนึ่งนัยยะของงานชิ้นนี้ก็คือเรื่องของสมาธิแล้วก็ปัญญา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ความงามที่มันเกิดจากสมาธิ
ค่ะ
แล้วก็ปัญญาฉะนั้นรูปพวกนี้มันก็เลยใช้ เวลาแล้วก็ใช้ทักษะฝีมือเนี่ยค่อนข้างสูง มันก็ไม่เสร็จสักที ตั้งแต่ปีสามหนึ่งกี่ปีแล้วล่ะปีนี้หกหก
สามสิบปีนะอาจารย์
สามสิบห้าเนี่ย
อ่า
ใช่ไหม
ใช่ค่ะอาจารย์
สามสิบห้าปี
อันนี้คาดว่าอีกสามสิบปีเสร็จไหมคะเนี่ย
ยังไม่รู้นะบ่อยอย่างเงี้ยอีกอย่างหนึ่งก็อ่า ไม่เสร็จ
อ่า
ทำให้ไม่เสร็จเพราะว่าอะไร
ทำให้ไม่เสร็จมีความตั้งใจที่จะไม่
กลัวกลัวคนมาชอบแล้ว
เอาไป
จะซื้อไป แล้วก็เราเราก็บอกไว้ว่า เงินทองไม่สำคัญถ้ามันไม่มากพอแต่ถ้าเกิดเขาเอาเงินมามากๆเรากลัวเราใจอ่อน
ทำไมไม่มากพอ ตัวไปใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อันนี้ค่ะพอคะ
ก็พวกนี้เหมือนกัน
อันนี้ก็
วันนี้ก็ที่แสดงแสดงเดี่ยวไปเมื่อต้นปี
ได้
งานผมเยอะนะถ้าเกิดดูในหนังสือที่แสดงไปเมื่อปีหกสามนะ มันมีอยู่ประมาณสักห้าหกร้อยชิ้นนะนะไอ้ที่อยู่ที่นี่มันประมาณห้าหกสิบชิ้นก็ประมาณสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือมันก็กระจายอยู่ไปตาม
ไปตามอยู่นะขนส่ง
ใช่
ค่ะ
ไม่รู้หายไปไหนมั่ง
โอ้แล้วคราวนี้คงจะไม่ได้สำหรับการพูดอาคารนี้ดีกว่าเรื่องของสถาปัตยกรรม
ครับ ครับ
อันอย่างนี้เนี่ยสถาปัตยกรรมอันเนี้ยอาจารย์เรียกว่าอะไรคะในในแบบของอาจารย์
ก็ สถาปนิก
สถาปนิก
เรานึกเอาเราอยากได้แบบนี้แบบนี้ปุ๊บปุ๊บเราก็นึกเอาพอนึกเอาได้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทำ
ค่ะ
สาม ดี ขึ้นมาเสร็จแล้วเราก็ส่งให้สถาปนิกจริงๆเนี่ยเขาเขียนให้
ค่ะ ค่ะ
สถาปนิกจริงๆเนี่ยเขาพอเขาเขียนเสร็จแล้วเขาก็คำนวณอะไรไม่ได้
ค่ะ
เสร็จแล้วเขาก็ส่งให้วิศวกรอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
สุดท้ายเราก็ได้แบบมาแล้วก็มาสร้าง
ค่ะ
ก็อันนี้เริ่มมาจากความคิดของของเราเองทั้งหมด
คือมัน ทำไมถึงได้แบบมีลักษณะความเป็นเหลี่ยมเป็นมุมเป็นจั่ว อย่างที่เห็น
ก็จริงๆแล้วก็ มันเป็น geometric นะผมชอบในในเรื่องของ geometric
ค่ะ
geometric เนี่ยเป็นมันเป็นกระบวนการคิดของมนุษย์
ค่ะ
แต่ไอ้พวกออร์แกนิกเนี่ยมันเป็นอารมณ์ความรู้สึกของมนุษย์
ค่ะ
ฉะนั้นไอ้สิ่งที่เราอยู่ในเนี่ยมันเป็นออร์แกนิก
ค่ะ
แต่สิ่งที่มันห่อหุ้มอยู่เนี่ยเป็น geometric
ค่ะ
ฉะนั้น geometric เนี่ยมันก็อย่างที่บอกมันเป็นสติปัญญา
ค่ะ
ออร์แกนออร์แกนิกมันเป็นเป็น emotional
ค่ะ
มันเป็นอารมณ์ความรู้สึกฉะนั้นศิลปะเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันเกิดมาจากอารมณ์และความรู้สึก
อารมณ์ความรู้สึก
ฉะนั้นเราก็เอามันมาอยู่ในที่ที่มันเป็น สติปัญญา
ค่ะ
ห่อหุ้มเอาไว้เพื่อให้มันจะได้ อยู่ไปนานๆ
ค่ะ
ก็มาดูตรงนี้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 ผมออกแบบไว้เพื่อความชัดเจนของความคิดเนี่ย ก็คือ นี่ ถ้าเกิดเราเราถ่ายออกมาปุ๊บเนี่ยเราถ่ายในมุมกว้างๆไกลๆเนี่ยอ่าลอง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 เดินไปดูนั่นนะก็จะอ่า ทีนี้จะนำเสนอของของของที่ผมคิดขึ้นมานะ
อ่า
ไอ้ตัวหนังสือนี่ผมไม่ได้คิดนะ หมายถึงว่าไอ้ wording เนี่ย Ars Longa Vita Brevis เนี่ยมันเป็นภาษาโบราณของกรีกโบราณอ่าแปลว่าศิลปะยืนยาวชีวิตสั้นเนี่ยผมก็เอามาทำพอพอเอามาทำเป็นอาคารแบบเนี้ยเพื่อเอามาบรรจุ บรรจุ งานศิลปะที่เป็นที่เป็น emotional ของเราเนี่ยให้ นานๆให้ให้ไปสู่อนาคตไกลๆออกไปอีกสักร้อยปีสองร้อยปีสามร้อยปีห้าร้อยปี หรือว่าหมื่นปีก็แล้วแต่ผมอยากให้มัน เป็นที่สถิตของ จิตวิญญาณทางศิลปะ ก็ประมาณนี้ก็เนี่ยก็เป็นประมาณนี้ดีไซน์เอง เปิดออกมามันก็เราก็จะเจอ เราก็จะเจอความจริงว่า โลกนี้ไม่มีอะไรเลย ไอ้ ในเนี้ยเป็นโลกของเรา ข้างนอก มันก็เป็นธรรมชาติทั่วไป
อันนี้ก็เป็นอีกแนวความคิดหนึ่งใช่ไหมคะอาจารย์แล้วบอกว่ามุมสวยก็คือมุมตรงนี้แหละมุมถ่ายภาพ
ครับ
ถูกไหมคะอาจารย์
ใช่ใช่ ก็ยังยังยังปรับปรุงเรื่อยๆนะฮะแต่จะต้องสร้างอีกอาคารหนึ่งข้างหลังใหญ่
ค่ะ เพราะว่า
ใหญ่ใหญ่
บรรจุงานไม่พออาจารย์
เพราะว่าไอ้ emotional เราเยอะ
อ่าอ่า
อารมณ์ความรู้สึกของเราอะมันเยอะมันมหาศาล ฮะ
มีอีก
ใช่มีอีกมีก็อยากจะใหญ่กว่านี้อีกประมาณสองเท่าอ่ะ
โอ้
แต่กลัวอย่างเดียวว่าพอทำตึกมาแล้วเสร็จแล้วตายก่อน
โหไหวเหรอคะอาจารย์อาจารย์ยังอายุยืน
เอาไม่แน่ไม่แน่คนเราเนี่ย ทุกวันนี้ผมมีมรณานุสตินะ
ค่ะ
คือพร้อมตายแล้ว
ค่ะ
ทุกวันนี้ร่างกายก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เจ็บออดเจ็บแอดเริ่มมีโรคมารุมอะไรพวกนี้เราก็เริ่มนึกถึงว่าเอ๊ะกูจะอยู่ได้นานแค่ไหนนะ เราอาจจะอยู่พรุ่งนี้เราอาจจะไม่ตื่นก็ได้
ค่ะ
ฉะนั้นไอ้สิ่งที่เราทำทำเนี่ยก็ทำทิ้งไว้อะ อันนี้เรื่องเรื่องนี้เรื่องเรื่องจริงนะทุกวันนี้ผมก็รู้สึกตัวเองว่าเฮ้ย เริ่มแก่แล้ว <laughs> เริ่มแก่เริ่มชรา
ค่ะ
ร่างกายมันต้องคืนให้กับโลกอ่ะ
ค่ะ
ก็เนี่ยล่าสุดเมื่อกี้ที่ไปดูคือผมผมไปทำฌาปนสถาน
ศาสนสถาน
ก็ทำให้กับชุมชนเป็นสาธารณประโยชน์
ค่ะ
อันนี้อ้างนะจริงๆแล้วเนี่ยทำให้ตัวเองเอาไว้เผาตัวเอง
ค่ะ
อยากอยากได้ที่เผาสวยๆหน่อย
ค่ะ
มันเป็นหลักการในการคิดในการทำเรื่องของมรณานุสติในเรื่องของธรรมะว่า
ค่ะ
เราก็ไม่ยึดติดกับอะไรละเงินทองที่ได้มาเราก็เก็บไว้ให้ลูกหลานใช้บางส่วนในบางส่วนเราก็เงินของเราเราสร้างของเราเราเองเราอยากทำอะไรเราก็ไปทำก็ให้กับชุมชน
ค่ะ
เพื่อเขาเรียกอะไรประเทศชาติ นะประมาณ
ขอบคุณค่ะอาจารย์
ครับ
เป็นอย่างไรบ้างคะคุณผู้ชมคะกับเรื่องราวของหอศิลป์เทาและอาจารย์ธงชัยศรีสุขประเสริฐ แต่ในสัปดาห์หน้าเรามาชมกันต่อบอกเลยว่าสุด exclusive จะพาไปพบกับสถาปัตยกรรมที่ออกแบบโดยอาจารย์ธงชัยศรีสุขประเสริฐ และยังไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนค่ะ แต่ต้องติดตามในสัปดาห์หน้าค่ะ ขอขอบคุณสีอาร์ติสติก HybridartCollectors หลอดไฟคุณภาพหลอดไฟลิช แอล อี ดี บริษัทอเรโฮมบิลเดอร์จำกัด อาราตีคอร์ปอเรชั่น โรงแรมดูวอ และสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย